สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ ย้ายอีกแล้วครับ เจ้าก้านยาวย้ายอีกแล้วครับ ช่วงนี้ย้ายบ่อยซะเหลือเกินครับ อ่ะ วันนี้ผมพาเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มมาเปิดบ่อใหม่นะ เปิดบ่อใหม่ฮะ แต่เป็นบ่อเก่าของเจ้าของฮะนี่ฮะอย่าให้ดู ให้ดูสภาพบ่อก่อนนะ ขยายบ่อครับ ขยายบ่อ นี่ฮะ บ่อลูกนี้ มีเท่านี้ไม่พอครับ บอกว่าจะให้เขามาเช่าปลูกดาวเรืองฮะ ทีนี้ ปลูกดาวเรืองหรือแตงโมนี่แหละ อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ ไม่ปลูกดาวเรืองก็แตงโมฮะ พอดีคนมาเช่าเขาอยากจะได้น้ำ บอกว่าน้ำแค่นี้ไม่พอฮะ ก็เลยติดต่อผมว่าขอขยายบ่อหน่อย เอาให้มันเต็มที่ไปเลย แล้วก็ล้วงเอาแบบลึกๆ เพราะว่าอยากได้น้ำเยอะๆว่างั้นนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ฮะ ประมาณยี่สิบไร่ได้ฮะ เบ็ดเสร็จแล้วรวมบ่อก็ประมาณยี่สิบห้าไร่ฮะ เป็นที่โล่งฮะ จะให้เขาเช่าครับ ให้เขาเช่า ทีนี้คนเช่าเขาบอกว่าน้ำมันไม่พอ ไม่พอใช้ ก็เลยให้เจ้าก้านยาวมาขยายฮะ บ่อลูกนี้ผมสูบน้ำมาเป็นเดือนแล้วนะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้มาเปิดฮะ วันนั้นมาเปิดบ่อได้หน่อยหนึ่ง ดินมันยังเปียกอยู่ เนื่องจากว่าน้ำเพิ่งสูบแห้งฮะ ธรรมดาตอนที่ผมมารอบแรกอะ ตามขอบนี่ยังเปียกเลยนะ นี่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 รอย รอยที่ผมมาล้วงได้แค่สองสามเที่ยว แล้วผมก็ย้ายออกไปฮะ ทิ้งให้มันแห้งไว้สักเดือนหนึ่งฮะ แล้วค่อยกลับมาฮะ มารอบนี้แห้งเลยฮะ น้ำที่เห็นอยู่ในบ่อเนี่ย ไม่ใช่ซึมนะ ทีแรกมันแห้งเลย แตกระแหงเลยฮะ เนื่องจากฝนครับ ฝนตกครับ นี่ดูบรรยากาศท้องฟ้าฮะ เมื่อวานนี่ฝนตกนะ เมื่อตอนเช้านี่ก็โปรยปลายมาเบาๆฮะ นี่บรรยากาศครึ้มนะฮะ อย่างกับที่ผมไว้พูดไว้ว่า ไม่เกินอีกวันสองวันฝนตกแน่ ตกจริงๆฮะ แต่ตกไม่เท่าไหร่ฮะ ตกพอลื่นๆแฉะๆนี่แหละ แต่หกล้อดั้มก็ยังพอวิ่งกันได้นะ นี่ อืมออกไปแล้ว ขยายออกมานี่ผมว่า ประมาณเกือบ สิบเมตรได้นะ น่าจะได้นะ ไม่ได้ก็เกือบถึงฮะ ไม้ปักไว้ยังไงก็อย่างนั้นแหละอาจารย์ทุยไม่เคยหาสักที ไม้ที่ปักไว้อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะ ตอนนี้เราเปิดหน้าดินไปก่อนนะเอาหน้าดินไป ไปก่อนครับเปิดหน้าดินไปก่อน เดี๋ยวดินชั้นล่างนี่ รับรอง พอดีผมได้งานเหมาฮะ งานเหมาถมที่หนึ่งไร่ฮะ พอดีเหมาะเจาะกันเลย เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปลงเอาชั้นล่างนะเอาดิน ดินแบบเนี้ย ผมชอบจังเลยไปลงงานเหมาเนี่ยเป็นก้อนๆเหนียวๆเงี้ย นี่ เป็นก้อนๆเหนียวๆเงี้ยชอบครับเอาไปลงงานเหมา เดี๋ยวรับรองบ่อลูกนี้นะ คอยดูนะลึกหน้าดูแน่ฮะ เดี๋ยวเราเปิดหน้าดินไปก่อนวันนี้ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะเมื่อช่วงเช้าฝนตกปรอยๆไปก่อนตกโปรยปลายฮะ แต่ตอนนี้ ไม่หยุดตกแล้วแต่ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ ตอนแรกที่ผมมาล้วงดูนะ โอ้โห ผมว่า ดินบ่อนี้ทำไมดินก้นบ่อทำไมมันขี้ร้ายแท้ นี่ฮะเหนียวเป็นก้อนเลย จะขายได้ไหมน้อที่แรกคิดในใจฮะ พอดีได้งานเหมาถมที่ฮะ เอาเลยฮะพอดีเลยแบบนี้ เอาไปเหมาถมที่เนี่ยคงจะเต็มง่ายดีฮะ ยังไม่รู้นะว่าจะมีปลาไหลหรือเปล่าทีแรกมันแห้งเลยนะน้ำนะแห้งเลยฮะนี่มาจากน้ำฝนนะไม่ใช่น้ำซึมขึ้นมานะน้ำฝนครับที่ฝนตกเมื่อวานนะ เดี๋ยวลองดูดิว่ามันจะมีปลาไหลไหม ขนาดปลานี่ยังไม่เหลือเลยเจ้าของจับไปหมดแล้ว บ่อลูกนี้ทีแรกน้ำเต็มเลยนะ ผมมาสูบครับ มาสูบลงทุนสูบน้ำเองฮะแต่ให้เจ้าของบ่อเขาเอาปลาไปกินฮะ น้ำเต็มเลยสูบ หนึ่งคืนกับอีกค่อนวันครับกว่าจะแห้ง ทีแรกน้ำเต็มปิ่มเลย เบ็ดเสร็จบ่อลูกนี้ รวมของเก่าด้วย ประมาณไร่ครึ่งนะ มันกว้างครับบ่อลูกนี้กว้าง เมื่อเช้าผมเลยเดินวัดดูว่า บ่อลูกนี้ มัน ถึงไร่ไหมทำไปทำมาโอ้มันไร่ครึ่งเลยฮะ ไม่ใช่ว่าไร่เดียวนะไร่ครึ่งเลยฮะไร่กับอีกสองงานนะ ทีนี้เหอะ ใช้ไปเหอะน้ำ เหลือแหล่เลย นี่ ขยายไปถึงแคมป์นู่นเลยนะ ยาวเลยฮะ เท่ากับบอลูกนี้แหละ แต่ขยายกว้างฮะ ให้กว้างขึ้นฮะ หน้าดินก็ถือว่าสวยนะ อยู่ประมาณเมตร เมตรห้าสิบ เมตรหน่อยๆเมตรยี่สิบ แต่ลงจากนั้นมาเนี่ยโอ้โห ขี้เหร่เลย เอาวันนี้หัวหน้าแม็กงานรถไถไม่มีฮะ รองานเหมาฮะ หัวหน้าแม็ก ให้อบอุ่นร่างกายก่อนให้วอร์มก่อน จอดครับวันนี้ วันนี้ เอาหน้าดินไป ขายก่อน แบบไม่ต้องใช้รถไถฮะ เอาไปเทกองไว้เฉยๆฮะ วันนี้น่าจะวันสุดท้ายนะ ที่ผมดูกรมอุตุ ฝนน่าจะมีวันนี้วันสุดท้าย และหลังจากนั้นอีก สามสี่ วันว่ามาใหม่นะ มาอีกชุดหนึ่งว่างั้น โอ้ มันยังไม่ใช่หน้าฝนนะ มันหน้าแล้งนะ <laughs> เออดูดิ ดินที่เขาไปปั้นคูครับ เป็นก้อนเลยนะ เป็นก้อนดำเลยฮะ เออ อาจารย์ทุยเอาไปปั้นนะ เอาไปปั้นคู อ่ะหกล้อ เลือกเอาครับ มีถนนหลายเลนครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ มันกว้าง เลือกเอาครับ จะวิ่งช่องไหน จะไปทางไหน มาทางไหน เลือกเอาดูเลย ขนาดรถเปล่ายังมาคนละเลนกันเลย เออ เลือกเอาเลยฮะ จะไปทางไหนซ้ายขวากลางมีหมดครับ กว้างขนาดนี้ จะไปล่องไหนเลือกเอาเลยฮะ ตีข้างกันมาเลย แต่เวลาฝนตกไปแล้วก็ โอ้โห อากาศก็เย็นดีเหมือนกันนะ หนาวเหมือนกันเนี่ย บทจะร้อนก็ร้อน บทจะหนาวก็หนาว เอ๋ใครเอา ยางมาลงไว้เนี่ย อืม ห่วงยางครับ ห่วงยาง คงจะอยู่นี่หลายวันครับ หลายวันเลยฮะ น่าจะอยู่นี่หลายวันเลยฮะ อาทิตย์หนึ่งจะเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเรารอติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เพิ่งย้ายมาเมื่อเช้าครับ ทีแรกว่าจะมาเมื่อวานครับ ฝนมันตก เมื่อวานนี้ตกปล่อยๆ เกือบทั้งวันเลยฮะ เช้ามานี่ก็ปล่อยๆอยู่ แต่ก็เสี่ยงมา เพราะผมคิดว่ามันไม่ใช่หน้าฝน มันเป็นหน้าแล้งอยู่ ตกคงจะตกไม่กี่วันหรอก ฝนนะ อ่ะ วันนี้ ผมก็พามาติดตามเจ้าก้านยาวนะ มาเปิดบ่อใหม่ฮะ มาเปิดบ่อใหม่ มาขยายบ่อฮะ เดี๋ยวคอยดูทีละสเต็ปไปเรื่อย จะลงชั้นสองลงยังไง จะล้วงเอาความลึกขนาดไหน เดี๋ยวเราคอยติดตามกันเรื่อยๆฮะ อย่าเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะ ที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ